นายนริศเชยกลิ่นโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยว่าพรรคตั้งเป้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้สส50ที่นั่งคือรวมทั้งเขตและบัญชีรายชื่อโดยพรรคจะไม่ส่งครบทั้ง400เขตจะเน้นเขตเมืองเช่นกรุงเทพมหานครอุบลราชธานีอุดรธานีขอนแก่นนครศรีธรรมราชหาดใหญ่และภูเก็ตซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการหาตัวผู้สมัครให้เหมาะสมเพื่อมาทำงานให้ดีที่สุดทั้งนี้พรรคไม่กังวลว่าจะใช้สูตรไหนในการเลือกตั้งจะเป็นสูตรหารร้อยหรือสูตรหาร500พร้อมต่อสู้ในทุกกติกาแต่ขอเป็นกติกาที่เหมาะสมกับประชาธิปไตยโดยช่วงเหมาะสมกับการเลือกตั้งสุดคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมหากเลือกตั้งเร็วยอมรับว่าพรรคอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับแนวทางการเมืองของพรรคจะเน้นไม่ซ้ายไม่ขวาแต่เป็นพรรคกลางๆเพื่อเป็นทางออกให้กับประเทศโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจซึ่งเป้าหมายของพรรคจะเน้นกลุ่มคนระดับกลางๆขึ้นไปและอายุ30ลงมาอีกทั้งพรรคจะเปิดตัวดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในช่วงเดือนกันยายนนี้ ด้านนางสาวโซนรังสีเฉลิมชัยกิจรองโฆษกพรรคกล่าวว่าในวันที่ 28 สิงหาคมนี้พรรคสร้างอนาคตไทยเตรียมจัดกิจกรรมใหญ่ซึ่งถือเป็นนโยบายแรกคือการเปิดกองทุนสร้างอนาคตไทยเพื่อช่วยเหลือประชาชนฐานรากทั้งในเรื่องหนี้นอกระบบและหนี้ครัวเรือนและผู้ประกอบการ SME โดยกองทุนนี้จะทำให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนพร้อมทั้งให้ความรู้ในการพัฒนาต่อยอดให้สอดรับกับโลกยุคปัจจุบันทั้งนี้ที่มาของกองทุนสร้างอนาคตไทยเกิดจากกองทุนต่างๆที่เกิดขึ้น เช่นกองทุนน้ำมันกองทุนเกษตรกรแต่ไม่มีให้สำหรับผู้ประกอบการ SME และต้องยอมรับผู้ประกอบการเหล่านี้ได้รับผลกระทบรวมถึงความเดือดร้อนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจึงจำต้องเข้าไปช่วยเหลือเพราะถือว่าเป็นหนึ่งในอนาคตของประเทศ